ฉันนางสาวนิติการพินิศักดิ์นะคะ เป็นภาคีเครือข่ายระดับตำบลพุทราค่ะ เป็นเกษตรกรในตำบลพุทรานะคะ เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องกับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมาดำเนินการเนี่ยเพื่อขอรับความรู้นะคะทางด้านวิชาการ เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำไปปรับประยุกต์ใช้ในครอบครัวโดยขยายผลสู่ชุมชนต่อไปค่ะ ในส่วนของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นกรอบแนวคิดเล็กๆ ซึ่งมุ่งให้ทุกคนเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ จนเกิดความยั่งยืนคำว่าพอเพียง คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญ 3 ประการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ การพึ่งพาตัวเองเนี่ยเป็นส่วนเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อทุกคนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้และครอบครัวได้แล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็ทำการพัฒนาชุมชนนะคะ ชุมชน ความพอเพียงในระดับชุมชนเนี่ยก็จะมีการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามกำลังและความสามารถค่ะ เมื่อบุคคลและครอบครัวในความมีความพอเพียงในขั้นพื้นฐานเบื้องต้นแล้ว ก็จะใฝ่หาความรู้ความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตนะคะ การใฝ่หาความรู้ความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราก็จะสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ผ่านการร่วมแรงร่วมใจร่วมคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคล ต่างสถานภาพนะคะ ในสิ่งที่จะสร้างประโยชน์สูงสุดของชุมชนอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยสติปัญญา ความสามารถ ของทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต อดทนอดกลั้น ขยันหมั่นเพียร มีความรู้คู่คุณธรรม จนนำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างสมดุล ขอบคุณค่ะ